สนใจเล่นเกมกระดานพิศวงไหม รวม สิบ ฉากน่าประทับใจในช่อง Picnic Cartoon ปี สองพันยี่สิบสี่ ฉากที่ สิบ มันชื่อว่าผจญภัยในช่อง YouTube นี่ช่องรีวิวอาหาร แต่อันนี้ไม่อ้วนแล้วไม่ต้องห่วง ช่องนี้คุณน้าจะต้องชิมอาหารฝีมือคุณป้าทั้งสามจาน และจะต้องรีวิวว่าอร่อย หากบอกว่าไม่อร่อยจะต้องกลับไปช่องก่อนหน้านี้ ต้องรีวิวว่าอร่อยอย่างนั้นเหรอ สังหรณ์ใจไม่ดีซะแล้ว เมนูแรก ผัดเผ็ดพริกนรก นี่มัน รสชาติแบบนี้ คุณป้าถามว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยมาก เยี่ยม มาต่อที่จานที่สองกันเลย เมนูนี้ชื่อว่า ผัดเผ็ดลงนรก เป็นไงครับ จานนี้ เข้มข้นถึงใจ สุดยอดไปเลย มาที่จานสุดท้าย เมนูเด็ดสุดยอดของคุณป้า ชื่อเมนูว่าเอาไปให้พ่อมึงกิน ฉากที่เก้า ในเมื่อพวกแกคิดจะปกป้องปีศาจแล้วล่ะก็ พวกแกเองก็คือปีศาจ นี่นายไม่เข้าใจหรือไง เขาเองก็เป็นแค่เผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่ง ฉันไม่สน หน้าที่ของฉันคือการรับใช้กระทรวงฮีโร่ ทำไมถึงมาสู้กันตรงนี้ล่ะครับ ไอ้เจ้าหนูโผล่มาทำไมเนี่ย เอาล่ะได้เวลาเอาจริงสักที เริ่มจากไอ้ปีศาจเด็กนั่นก่อนเลย โตไปจะได้ไม่เป็นปีศาจที่ชั่วร้าย กระสุนซอมบี้ ฉากนี้แม่งโคตรเท่เลยกู แต่แม่งเจ็บจัดเลยโว้ย เข้าไปหลบข้างในสิ นี่พวกแกยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องปีศาจเลยอย่างนั้นเหรอ แต่แค่นี้ไม่ตายหรอกโว้ย เพราะว่ากูน่ะ เป็นพระเอกของเรื่องนี้ เงินนัดต่อไป ฉันจะยิงที่หัวของแก แล้วมาดูกันว่าแกจะตายหรือเปล่า ดำกำลังตกอยู่ในอันตรายเหล่าปินิกเรนเจอร์จะสามารถต่อกรกับซอมบี้แมนได้หรือเปล่า โปรดติดตาม เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยไอเสียงบรรยาย โก้ใกล้จบตอนแล้วไง ฉันก็ต้องออกมาพูดสิ จบได้ไง ไม่เอาจบแบบนี้ มึงออกไปก่อน เออ เอา เอางั้นก็ได้ เอาต่อเลย ตายซะเถอะ ยังไงกูก็ต้องไม่ตาย ยังไงก็รอด บอลิวูดแมน นั่นไง รอดจนได้ บอลิวูดแมนอย่างนั้นเหรอ นี่แกก็เป็นพวกเดียวกับพวกนี้อย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่ เป็นไง ยืนเท่ ไม่ตอบโต้ งั้นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีเลย ว่าฮีโร่คลาส A อย่างนาย กับฮีโร่คลาส B อย่างฉัน ถ้าได้มาสู้กันจริงๆแล้ว ใครจะอยู่เหนือกว่ากัน บางที ถ้าฉันจัดการนายได้ ฉันอาจจะได้ขึ้นเป็นฮีโร่คลาส A ด้วยก็ได้ ฉันจะทำให้ปีศาจในนี้ กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมด ซอมบี้แมนจะเปลี่ยนให้เหล่ามิโนทอร์กลายเป็นซอมบี้ทั้งหมด ขบวนการปิกนิกเรนเจอร์จะสามารถหยุดยั้งวิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้หรือไม่ โปรดติด เออ มึงจะรีบจบไปไหนเล่า ให้จัดการไอ้นี่ให้เสร็จก่อนดี แต่แต่ว่าตอนนี้ไม่มีบทเหลือแล้วนะ ไม่มีบทเหลือเลยเหรอ ไม่มีแล้ว งั้นเดี๋ยวกูเขียนต่อเอง เอาเป็นว่ารอยแผลจากกระสุนที่ดำโดนยิง ก็หายไป อารมณ์แบบมี healing factor แบบวูฟเวอรีน แล้วจะให้มีวิธีไหนจัดการซอมบี้แมนล่ะ ให้ซอมบี้แมนสามารถตายได้ หากโดนกระดูกของตัวเองทิ่ม เอา จะเอายังไงก็เอากัน นี่ไอตัวประกอบ ถึงเวลาตายของมึงแล้ว กรงเล็บแบบวูฟเวอรีน ท่านครับ ขบวนการปิกนิกเรนเจอร์ฮีโร่คลาส B ของเราย้ายฝั่งไปปกป้องเหล่ามิโนทอร์ครับผม งั้นก็สั่งขึ้นบัญชีดำพวกมัน ฮีโร่คนไหนที่ฆ่าพวกมันได้ จะได้เงินรางวัล เหล่าปิกนิกเรนเจอร์กลายเป็นศัตรูของกระทรวงฮีโร่ และเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง นี่จบได้ยัง จบได้แล้ว ป่านนี้ไอ้เจ้าของช่องตัดถึงเช้าแล้วมั้ง ฉากที่แปด คุณลุงครับ สิ่งนี้เรียกว่าแกนกลางภารกิจ ถ้าหากว่ามันถูกทำลาย ผมจะไม่ต้องทำตามคำสั่งของนายช่างเหล็กอีก เธอกำลังขอให้ฉันทำลายเจ้าสิ่งนี้ใช่ไหม ครับ ผมไม่อยากจะเป็นนักทำเกมกระดานแบบนี้อีกแล้ว ผมเปลี่ยนคนเป็นพ่อ ให้กลายเป็นตุ๊กตาต่อหน้าลูก เปลี่ยนสามีให้กลายเป็นตุ๊กตาต่อหน้าภรรยา แล้วถ้าเธอไม่มีแกนกลางภารกิจ เป้าหมายต่อไปของเธอคืออะไร เออ คือว่า มานาซีโอ เธอมีความสามารถที่จะไปได้ทุกที่ ทุกมิติ ทำไมไม่ใช้มันให้เป็นประโยชน์ ยังไงล่ะครับ เธอสามารถเดินทางไปช่วยเหลือคนอื่นได้ นำลูกที่พรากจากพ่อแม่กลับสู่อ้อมกอด นำสามีกลับมาหาภรรยา และเธอยังทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกเยอะ เข้าใจแล้วครับคุณลุง งั้นก็ เอาละ ประกบส่วนหัวเสร็จเรียบร้อย ที่เหลือเธอก็ไปแต่งรอเพิ่มเองแล้วกันนะ ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณลุง ไม่คิดเลยว่าในชีวิตนี้จะได้เจอเทพเจ้าที่ดีกับผมขนาดนี้ ก็บอกแล้วไง ว่าฉันน่ะเป็นแค่ครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ ผมสามารถกลับมาหาคุณลุงอีกได้ไหมครับ เธอสามารถเปิดประตูมิติได้นี่ เธอจะมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้ ขอบคุณมากเลยครับ ผมต้องรีบไปแล้ว เพื่อนของผมคนนึงเขาหายตัวไปนะครับ หมายถึงมงกุฎอันนี้ใช่หรือเปล่า เขาตกอยู่ข้างๆเธอนะอลันตัน นึกว่าหายไปไหนซะแล้ว ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ไว้เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะ ฉากที่เจ็ด แกทำเพื่อนของฉันกลายเป็นตุ๊กตา ฉันจะจับแกกิน ต้องใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายแล้ว อาณาเขตเกมพิศวง นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันอีกเนี่ย ทำไมฉันกลับเข้ามาอยู่ในเกม ขอโทษทีนะ แต่ว่า last boss คือฉันเองแหละ ถ้าชนะฉันได้จะจับฉันไปต้มหรือไปย่าง อะไรก็เชิญเลย แล้วฉันจะคืนเพื่อนของนายให้ด้วย ลูกเล่นเยอะนะแกเนี่ย ได้แปด ถ้าเราโดนการโจมตีนั้นมีหวังตายแน่เลย เงียบหน่อย ฉันต้องใช้สมาธิ เออ หลบได้อย่างนั้นเหรอ ค่าความว่องไวฉันเยอะนะ ตาฉันบ้าง ได้ห้า พลังลำแสงพิศวง ตอนนี้พลังชีวิตเจ้านั่นเหลือแค่หนึ่งแล้ว เจ้าเองก็โจมตีได้รุนแรงไม่เบาในเจ้าหูยาว แล้วจะเสียเวลาเล่นเกมแบบนี้ไปทำไม ทำไมไม่มาสู้กันตัวตัวแบบนี้ตั้งแต่แรก หรือว่าจริงๆแล้ว แกน่ะมันเป็นพวกกระจอก ที่ไม่กล้าสู้กับใครตรงๆสินะ ได้เก้า การโจมตีครั้งต่อไปมีหวังหลบไม่พ้นแน่เลย ขอให้ครั้งนี้ได้แต้มเยอะๆเถอะ ปัดโถเอ้ยได้แค่สองเองโจมตีมันไม่เข้าแน่ งั้นต้องใช้แผนนี้เท่านั้นแล้วประตูมิติพิศวง ฝากที่เหลือด้วยนะเจ้าหมวก ไม่ว่าฉันจะถอยได้เท่าไหร่ แกก็ตายอยู่ดีเจ้าหูยาว <laughs> แกจะลุกเล่นเยอะสักแค่ไหน สุดท้ายก็แพ้ความแข็งแกร่งของชาวออกเขียว นี่ไอตัวโตเกมมันยังไม่จบ ยังเหลือฉันอีกคนนึงนะ อะไรกันเจ้าหมวกแกก็นับเป็นผู้เล่นด้วยอย่างนั้นเหรอ ตาฉันเดิน อะไรกันเนี่ยลูกเต๋าสามลูกอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปได้ยังไง ก็ประตูมิติไงลูกเต๋าจากประตูมิติ พลังการโจมตียี่สิบแบบนี้แกเองก็ต้านไม่ไหวหรอกเจ้าออกเขียว เฮ้ย ตื่น ตื่นได้แล้ว จัดการพวกมันได้แล้ว ชนะแล้วเหรอสุดยอดเลย ได้มาแล้วตัวหมากออกเขียวสองตัว กว่าจะได้มาเกือบเอาชีวิตไม่รอด ครั้งหน้าอ่านข้อมูลเหยื่อให้เยอะๆเลยนะรู้แล้วรู้แล้วครั้งหน้าฉันจะรอบคอบกว่านี้นะ ไปหาอะไรกินกันเถอะฉันใช้พลังไปเยอะเลยจะกินข้าวที่มิติไหนดีเอามิติไหนก็ได้ที่ไม่ใช่มิติวิญญาณที่นั่นของกินไม่อร่อยเลยแต่จะว่าไปเหยื่อคนต่อไปก็อยู่ที่มิติวิญญาณนะหรอพวกไหนอะพวก necromancer น่ะพวกหมอผีงั้นเหรอเจ้าพวกนี้ฉลาดกว่าพวกออกเยอะเลยนะแต่ว่าก็อ่อนแอกว่าด้วย ไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันแล้วค่อยเริ่มสร้างเกมกระดานอันต่อไป ฉากที่หก เรียบร้อยถวายของทุกอย่างเสร็จแล้ว นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย ทำไมแผ่นดินถึงไหวแบบนี้ล่ะ อะไรอีกเนี่ย ในเทวรูปมีพานอีกใบหนึ่งงั้นหรอ คืออะไรวะ เอา พานใบสุดท้าย ต้องเอาไอ้เจ้าของร้านรับซื้อของเก่ามาถวายละเนี่ย ได้ดี แต่ว่าพวกเราดูนั่น ลาวากำลังไหลมาทางนี้ งั้นแผ่นดินไหวเมื่อกี้ก็ทำให้ลาวาปะทุออกมาหรอ ไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบไปหาไอ้หน้ากากนั้นก่อน อยู่ไหนอะไอ้หน้ากากมันไปไหนแล้ว ในร้านนี้ไม่มีใครอยู่เลย พวกเรา ลาวาไหลมาตรงนี้แล้ว ต้องรีบหนีกันก่อน จะทำยังไงดีทีนี้ ไอ้เจ้านั่นไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหน นี่ เจ้าวัว เจ้าไก่ เจ้าแกะ รีบหนีไปซะ ลาวากำลังไหลมาแล้ว นี่มันใช่เวลาห่วงสัตว์ไหมเนี่ย ลาวาไหลมาตรงนี้แล้ว พวกสัตว์หนีขึ้นไปบนภูเขา เรารีบตามมันไปกันเถอะ นั่นไงเจ้าของร้าน จะขึ้นบอลลูนหนีอย่างนั้นเหรอ สายไปแต่แล้วล่ะ พวกแกจะต้องถูกลาวากลืนกิน <laughs> หน่อยในเจ้านี่ จริงสิ คุณพ่อมังกร คุณมังกรครับ คุณมังกร ยังอยู่ไหม อ้าว เจ้ามนุษย์ผู้แสนอ่อนโยน กลับมาทำไมอีก คุณมังกรครับ ลาวากำลังไหลมาตรงนี้ ช่วยพาพวกเราบินขึ้นไปบนฟ้าหน่อยได้ไหมครับ ได้สิ งั้นก็ขึ้นมาเลย ไปกันเลย <laughs> เฮ้ย ไอ้หน้ากาก คิดว่ารอดเหรอ กลับมาเดี๋ยวนี้ บ้าน่ะ เป็นไปได้ยังไงกัน เจษดา ใช้เบ็ดตกปลาตกมันมาเลย ได้เลย แกนะแก เอาถ้วยรางวัลของฉันไป เอาเหรียญทองของฉันไป เอาประกาศนียบัตรของฉันไป และคิดจะให้ฉันแพ้เกมนี้อย่างนั้นเหรอ ฮึบ อือ เอาละ ทีนี้ก็เอาไปถวายพาน เจษดา ค่อยๆหย่อนกูลงไปนะ พวกเธอกลับมาแล้วงั้นเหรอ แบบนี้ก็แสดงว่าชนะสินะ โห เพิ่งจะเคยเห็นสีหน้าของคุณน้าเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ย ไหนบอกว่านี่ยากสุดไง ผมว่ามันยัง easy อยู่เลย อุตส่าห์มีแผนซ้อนแผน มีพานใบที่ห้าโผล่มา มีลาวาอีก แต่ว่าพวกผมก็ยังชนะ ฉากที่ห้าอี คาปูชิโน่ ผลการแข่งเกมห้าอัศวินเป็นยังไงบ้าง นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่พวกแกมาโผล่ที่นี่ได้ยังไงกัน แล้วคาปูชิโน่ล่ะ คนนี้หรือเปล่าวะ ที่เขาเรียกว่าท่านหมายเลขหนึ่งนะ คือว่าผมมาจากโรงเรียนวัดสวนส้มนะครับ พอดีว่าผมชนะเกมของคุณนะคาปูชิโน่ไปแล้ว เป็นแกเองสินะ เด็กที่ชนะลาเต้ แถมยังชนะคาปูชิโน่ได้ สงสัยว่าฉันจะประเมินพวกแกต่ำเกินไป แต่ว่าฉันเคารพในชัยชนะของพวกแก บอกให้เจ้าคาปูชิโน่กลับมาหาฉันแล้วกัน มันจะต้องได้รับโทษของมัน แล้วโทษคืออะไรอะ ฉันจะจับมันมาหลอม และก็สร้างหุ่นตัวใหม่ขึ้นมา คือว่า เขาหนีไปแล้วนะสิ หนีไปอย่างนั้นเหรอ แล้วรู้ไหมว่าไปที่ไหน แล้วจะรู้ได้ยังไงเล่า เอ้ย อะไรเนี่ย เหมือนสัญญาณจะไม่ดีคอกแคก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  ฉากที่สี่เพื่อนของฉันบอกว่าจะมีคนมาด้วยอีกคนนึงนะ อีกคนอย่างนั้นเหรอ ใช่ เห็นว่าชื่อว่านักคลินนะ สวัสดีครับกำลังพูดถึงผมอยู่หรือเปล่าผมนักครินเอง ดีใจที่ได้เจอพวกคุณทั้งสองคน สวัสดี ฉันชื่อว่าสมศักดิ์นะ ส่วนนี้วาคิม ผมรู้จักพวกคุณทั้งสองคน พวกคุณคือผู้เข้าชิงการแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับประเทศ Nice to meet you เออ Nice to meet you too นี่แก เป็นฝรั่งหรือเป็นมอญวะเนี่ย อ๋อพอดีว่าผมเป็นลูกครึ่ง สำเนียงของผมก็เลยเป็นแบบนี้ พ่อของผมเป็นสวิช ส่วนแม่ของผมเป็นปลั๊กไฟ เฮ้ยหยอกเล่นนะหยอกเล่น จริงๆแล้วพ่อของผมน่ะเป็นแขก ส่วนแม่ของผมเป็นเจ้าของบ้าน อย่าสนใจเรื่องของผมเลย my friend เรามาเต้นกันดีกว่าอะโยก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  นี่ฉันจะต้องร่วมทีมกับไอ้นี่จริงหรือวะเนี่ย ฉากที่สาม ประกาศ ประกาศ เหลือเวลาอีกสิบวินาที น่าเสียดาย แต่ครั้งนี้กูหามึงไม่เจอจริงๆว่ะ หมดเวลา ขอโทษทีนะภูวลิต แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันแอบอยู่หลังนายตลอด ฉันได้ไอเทมเป็นขนมเหาฉลามมานะมันเลยทำให้ฉันแฝงตัวอยู่กับนายได้ โดยที่นายไม่รู้ตัว ถึงว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ หลบอยู่หลังกูนี่เอง น่าเสียดายนะ แต่ว่าครั้งนี้นายแพ้ นี่คิดว่าชนะกูได้งั้นเหรอ พิมพิพัฒน์ ฮะ ก็ นี่มันหมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ ประกาศ ประกาศ เหลือเวลาอีกสิบวินาที อะไรกันเนี่ย ไอเทมที่กูได้ คือหูกระต่ายเลียนแบบเสียง เกมนี่มันไม่ได้มีประกาศเวลาตั้งแต่แรกแล้ว เสียงที่มึงได้ยิน มันคือเสียงจากเครื่องแลกเปลี่ยนที่กูก๊อปมายังไงเล่า น่าเสียดาย แต่ว่าครั้งนี้ มึงแพ้ว่ะ ฉากที่สอง ผู้ที่ชนะการแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับประเทศก็คือ เด็กชายสมศักดิ์จากโรงเรียนวัดสวนส้ม เย้ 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 สมศักดิ์ สมศักดิ์สมศักดิ์
สมศักดิ์สมศักดิ์
สมศักดิ์ วาคิม นายจะไม่ทำร้ายตัวเองใช่ไหม เชิญเยาะเย้ยฉันให้เต็มที่เลย ฉันแพ้แกแล้วนี่ ฉันไม่ได้จะมาเยาะเย้ยนาย จริงๆแล้วฉันจะบอกว่านายเก่งมากๆ ผลงานของนายถือว่าสุดยอดมากๆเลยวาคิม นายเก่งกว่าฉันเยอะ แค่ว่าโจทย์รอบนี้คงเป็นโจทย์ข้อเดียวในโลกที่เข้าทางกับฉัน ถ้าเป็นโจทย์ข้ออื่นฉันแพ้นายไปแล้ว แกต้องการอะไรกันแน่ นายบอกว่านายไม่มีเพื่อนนี่ หลังจากนี้ ให้ฉันได้เป็นเพื่อนของนายนะ เพื่อนกันอย่างนั้นเหรอ สำหรับฉัน นายคือผู้ชนะ ขอบใจมาก สมศักดิ์ ขอเชิญเด็กชายสมศักดิ์ขึ้นมารับถ้วยรางวัลครับผม ฉากที่หนึ่ง พวกเธอนี่นะทำฉันเสียเวลาจริงๆ คุณพ่อ จริงสิอรุณกร ก่อนที่เกมนี้จะหายไป ฉันมีอะไรจะให้เธอดู คุณพ่อ ขอร้องละครับ หยุดทำร้ายพ่อผมเถอะ <laughs> คุณพ่อ คุณพ่อเป็นไรไหมครับ เขาไม่ใช่พ่อจริงๆของเธอซะหน่อยอรุณกร พ่อของเธอน่ะ เป็นหุ่นยนต์มาโดยตลอด คิดจริงๆแล้วว่าจะมีใครสามารถชุบชีวิตคนตายขึ้นมาได้นะขนาดเทพเจ้ายังทำไม่ได้เลยเธอนี่มันหลอกง่ายจริงๆอรุณกร แค่ใช้หุ่นจำลองกับความทรงจำเรื่องพ่อในหัวของเธอก็ใช้ได้แล้ว ที่ผ่านมา พ่อของเธอไม่เคยฟื้น เขาไม่เคยกลับมาหาเธอ มีแค่จักรกลจอมปลอมเท่านั้น <laughs> แม้แม้ เสียใจด้วยนะที่นิทานเรื่องนี้จะต้องจบแบบเศร้านะ อรุณกร ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ที่ไม่ได้บอกความจริงกับเธอนะเด็กน้อยแต่ว่าตัวฉันถูกโปรแกรมมาแบบนี้ถึงร่างกายของฉันจะไม่ใช่พ่อของเธอจริงๆแต่ว่า ความรู้สึกที่มีต่อเธอ มันคือความรู้สึกของพ่อที่อยู่ในหัวของเธอทั้งนั้น ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันเป็นพ่อของเธอจริงๆให้ไม่ได้ ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วครับ ว่าคุณพ่อเป็นหุ่นยนต์ นี่เธอรู้ด้วยอย่างนั้นเหรอ ใช่ครับ ผมรู้มาตลอดคุณแม่ก็รู้ แต่ว่าการมีคุณพ่ออยู่ด้วยแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึกดีมากๆถึงจะเป็นหุ่นยนต์ แต่ว่าจิตใจก็ยังเป็นคุณพ่อของผมอยู่ เพราะงั้น ช่วยเป็นคุณพ่อของผมต่อไปได้ไหมครับ อรุณกร ได้สิ พ่อ จะเป็นพ่อของลูกตลอดไป เราจะต้องชนะเกมนี้อรุณกร ไม่มีพ่อคนไหนยอมให้ลูกติดอยู่ในเกมแบบนี้หรอก สมศักดิ์อาการเป็นยังไงบ้างเขายังขยับตัวไม่ได้เลยครับแบกเขาขึ้นหลังพ่อพ่อจะพาเขาขึ้นยอดเขาเอง นายสู้ได้ดี แต่ว่าครั้งนี้ฉันชนะ เจษดาคุโรบะทุกๆคนเมื่อกี้ฉันเห็นภูวลิตบินผ่านไปโน่นงั้นพวกเรารีบขึ้นไปบนยอดเขากันเถอะ ในที่สุดก็ถึงสักที เดี๋ยวเดี๋ยว ยังจบเกมตอนนี้ไม่ได้หรอกนะคุณนะ เสียงนี่มัน นี่เธอกลับมาได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ผมก็กลับมามอบความมันส่งท้ายเกมนี้ยังไงเล่า ลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอว่าฉันน่ะเป็นนักฝึกสัตว์ เธอทำอะไรฉันไม่ได้ แหมแหม แต่ว่าตอนนี้ผมดันไม่ใช่สัตว์นะสิ นี่มันอะไรกันเนี่ย เธอไปทำอะไรมา คุณนะควรจะถามว่าผมจะทำอะไรหลังจากนี้ดีกว่า ไฟฟ้าหมื่นโวลต์ กระแสไฟฟ้าแสนโวลต์ นี่ฉัน กำลังจะแพ้เกมนี้อย่างนั้นเหรอ และถ้าแกเกิดแพ้ขึ้นมา ฉันจะจับตัวแกมาหลอมเข้ากับตัวของฉัน เหมือนกับที่ฉันทำกับร่างของลาเต้ ขอเปิดโหมดการแลกเปลี่ยน ฉันขอแลกความทรงจำทั้งหมดที่ฉันมี เปลี่ยนให้กลายเป็นขีดพลังสูงสุดของฉัน เธออยากจะสู้มากใช่ไหมภูวลิต งั้นฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เธอเอง สุดยอด last boss มันต้องแบบนี้ มันต้องมีเฟสสอง พระไตรปิฎกอยู่ข้างหน้าแล้วครับ รีบพาสมศักดิ์ไปแตะพระไตรปิฎกนั้นเร็ว อึ๊บ อะไรล่ะเนี่ย อรุณกร อรุณกรชนะแล้วงั้นเหรอ แล้วคนอื่นล่ะ คือว่าพวกผมมาถึงพระไตรปิฎกกันแล้ว พอสมศักดิ์แตะที่พระไตรปิฎกก็มีประตูเปิดออกมา งั้นให้สมศักดิ์แตะเอาไว้แบบนั้นก่อน แล้วก็ให้คนที่เหลือตามออกมา แต่ว่าตอนนี้สมศักดิ์สลบอยู่นะสิครับ เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนจับแขนเขาไว้ให้เอง ลูกรีบบอกให้ทุกคนขึ้นมาเถอะ ทุกคน ประตูทางออกจากเกมนี้เปิดแล้ว รีบขึ้นมาบนยอดเขานี้เร็ว นั่นมันเสียงอรุณกรนี่ รีบไปกันเถอะ เกมกำลังจะหายไปแล้ว จริงสิ แล้วคนที่เหลืออยู่ล่ะ ไม่ต้องห่วง ไอ้สองพามาหมดแล้ว ไปกันเลย กระแสไฟฟ้าสิบล้านโวลต์ เออเออเออ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ทุกคนออกมาหมดแล้วเจษฎา คุณพ่ออรุณกรออกไปเถอะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่กับท่านอาจารย์เอง ออกไปเถอะเจษฎา เดี๋ยวพ่อจะอยู่กับเขาเอง เวลาในเกมเหลือไม่มาก เดี๋ยวจะต้องมาแย่งกันเข้าประตูกันซะเปล่าๆ ได้ครับ เร็วเข้าสิภูวลิตไหนรีบออกมา มัวทำอะไรอยู่ ฉันยอมแพ้เธอแล้วล่ะภูวลิต เกมนี้เธอชนะ ร้านของฉันเป็นของเธอ ไปซะ ก่อนที่เกมนี้จะหายไป ขึ้นเมฆมาสิคุณนะ นี่เธอว่าอะไรนะ ออกไปจากเกมนี้ด้วยกัน เกมนี้มันกำลังจะหายไปแล้ว อยากหายไปด้วยหรือไง <laughs> เธอนี่เป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆเลยนะภูวลิต แต่ว่าไม่ละ ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถึงฉันออกไป ฉันก็คงไม่รอดอยู่ดี อีกอย่าง ฉันแลกความทรงจำทั้งหมดของฉันไปแล้ว ไม่มีความหมายที่จะต้องออกไป เกมกำลังจะหายไปแล้ว เหลืออีกแค่สิบวิเท่านั้น พวกนั้นต้องออกมาเดี๋ยวนี้ คุณพ่อ ท่านอาจารย์ ความเร็วแบบสายฟ้า ทุกคน
สมศักดิ์
ปลอดภัยดีนะ อรุณกร คุณพ่อ ดีใจจังเลยครับ ที่คุณพ่อไม่เป็นอะไร พูดก็พูดเถอะ แต่ว่าเกมนี้โคตรมันเลยว่ะ แม่แม่คาปูชิโน่ นี่แกก็ออกมาด้วยงั้นเหรอ พวกเธอเป็นใครกันเนี่ย แล้วนี่ฉันอยู่ที่ไหนกัน นั่นเขาเป็นอะไรนะ เห็นบอกว่าแลกความทรงจำทั้งหมดที่มีไปกับเกมแล้วอะ ใช้ระบบแลกเปลี่ยนสิ่งของงั้นเหรอ เจ้าเครื่องนั่น ฉันแฮกไปแล้ว นี่พอเขามาใช้งาน เลยมีผลกระทบแบบนี้ละมั้ง ไม่รู้ว่าความทรงจำของเขาเสียหายไปมากแค่ไหน คุณน้า รู้จักชื่อตัวเองไหมครับ ฉันชื่อว่าคาปูชิโน่ แล้วรู้ไหมครับว่าผมชื่ออะไร เธอเป็นใครงั้นเหรอ ดูเหมือนจะจำไม่ได้เลยแฮะ แล้วนายรู้ไหมคาปูชิโน่ ว่านายทำงานให้ใคร ฉันก็ทำงานให้นายน้อยไงล่ะ นายน้อยอย่างนั้นเหรอ ใครกัน เขาก็ยืนอยู่นี่ไงเล่า นายน้อยของฉันน่ะ อะไรวะเนี่ย โปรดติดตามตอนต่อไปการ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลาห้าโมงเย็นนะครับผม กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ